แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์คุณป้าวัชรีนะคะว่า มีอาการยังไงบ้าง ก่อนทานและหลังทานผลิตภัณฑ์สารสกัดของเรา U Perfect และ Uni Oil ค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้าวัชรี วันนี้หนูจะขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ ว่าคุณป้าก่อนทานผลิตภัณฑ์ กับหลังทานมีอาการยังไงบ้าง
ก็ ตอนแรกอะมันตึงใช่ไหมตอนที่ยังไม่ได้ลองตัวเนี้ย มันจะตึงตึงเยอะ
ค่ะ
แต่ตั้งแต่ลองทานมาแล้วมันก็คลายเยอะ คลายเยอะ ไม่ค่อยชาไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่แล้วไง
ค่ะ
ก็คือดีเยอะแต่ยังไม่เต็มร้อย
ค่ะ
<laughs> ประมาณ20-30อะเนาะประมาณ20แหละ
ค่ะ
คือแต่ว่ายังงอเข่างออะไรมันยังไม่ได้เต็มร้อยไง
ค่ะ
หรือว่าต้องลองกี่ชุดที่จะรู้เรื่องนี้
ก็ทานไปแค่ประมาณ 7-8 วันเนาะก็อาการดีขึ้น 20-30% ก็ถือว่าอาการดีขึ้นมาก นะคะ
ประมาณ7-8 วันตั้งแต่วันที่14อ่ะ
ค่ะ
พอได้ของมาก็ ลองเลย มันน่าจะเป็นเกี่ยวกับเส้นหรือแล้วหนูว่ามันยังตึงอ่ะแต่ว่าเวลานอนเวลาอะไรมันก็ยังมีปวดตุบๆอยู่แต่มันก็ไม่ มันก็ทนได้อ่ะ
ค่ะ
มันก็ทนได้แต่คือตอนนี้ตั้งแต่กินมาวันที่14อ่ะที่ได้ของเมื่อวันที่แล้วอ่ะ
ค่ะ
ก็กินมาตัวแรก กินมาโทรถามเขาแล้วคุยกับเขาแล้วเขาบอกว่าแบบเราปวดจัดใช่ไหมแล้วก็ถามเขาว่ากินเช้ากินเย็นได้ไหม
ค่ะ
แล้วพอมาดูของน้องผู้ชายว่ามันก็เป็นลักษณะเดียวกับเราเลยนี่หว่าเขาก็กินเช้ากินเย็นนี่นะ
ค่ะ
แต่ดูมานานแล้วเนี่ยรีวิววันนี้
ค่ะ แล้วอาการดีขึ้น ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะโดยรวมแล้ว
ก็น่าจะประมาณ 20% แล้วนะเพราะมันไม่เสียวหลัง
ค่ะ
มันไม่ร้าวลงหลังมันไม่แป๊บแป๊บเหมือนก็ อะไรอ่ะ มันบอกไม่ถูกอะมันเป็นแล้วมันบอกไม่ถูกอะแต่มันแป๊บก็หลังแต่ตอนนี้คือมันไม่แป๊บแล้วแต่มันก็ยังมีมั้งแต่ว่ามันน้อยลงแล้วไง
ค่ะ
แล้วก็ขาข้างนี้มันเริ่มงอได้แล้วตอนแรกงอไม่ได้เลยนะ
ค่ะ
ยืนรีดผ้าเนี่ยถ้ารีดได้2 ตัวหรือ3 ตัวต้องไปนั่งก่อนอะ
ค่ะ
ยืนไปแต่เมื่อเช้าที่ลองทดลองดูแล้วไม่ค่อยตึงเท่าไหร่
คุณป้าบอกว่าตอนแรกไม่กล้าตัดสินใจ
โอ้ไม่กล้าตัดสินใจหรอกอันนี้มานอนคิดดูคิดแล้วคิดอีกแล้วถ้าเราไปซื้อยากินนะไม่ต้องดูรีวิวนะนี่เราดูทุกวันนะดูมานานแล้วนะไม่ใช่เพิ่งดู
ค่ะ ค่ะ อันนี้ตามที่รักษานี่รักษามานานหรือยังคะ
เป็นปีแล้วเหมือนกันนะ
เป็นปี
เข้าแต่โรงพยาบาลไปหมอโรงพยาบาลนัดอยู่
ค่ะ
เดี๋ยวจะลองเนี่ยจะกินให้จะกินนะจะกินเช้ากินเย็นเนี่ยเดี๋ยววันที่4เนี่ยหมอกระดูกนัดจะขอเขาเอ็กซเรย์กระดูกดู
ค่ะ
ว่าหัวเข่าเป็นไงมั่ง เราจะขอเขาเอ็กซเรย์แต่ไม่บอกว่ากินยานี้
ค่ะ
จะไม่บอกหรอกเพราะว่ากินยาของหมอแต่หมอว่าเขาจะมีแต่ยาแก้ปวดกับยาคลายกล้ามเนื้อใช่ไหมคะมีแค่ 2 ตัว
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยพอได้มาปุ๊บก็ตัดสินใจเลยไม่กินเนี่ยแต่ไอรีวิวเนี่ยดูมานานนะดูโอ้ ดูมาแทบทุกเพจเลยอะ
ค่ะ
แต่ไม่กล้าสั่งคิดไปคิดมาถ้าเกิดเราไปซื้อยาสมมตินะมาคิดดูแล้วคิดแล้วคิดอีกนะไม่ใช่ว่าเพิ่งคิดนะถ้าเราไปซื้อจริง
ค่ะ
ก็ทีนึงก็เป็น100 กว่าบาท200ขึ้นใช่ไหมตัดสินใจเลยตัดสินใจเอาดีกว่า
ค่ะ
ตัดสินใจลองแบบ ลองสั่งชุดเล็กมากินก่อนไง
ค่ะ
ตอนแรกไปสั่งยามากินเนี่ยเอามากินในเพจเนี่ยสั่งมาหลายตัวนะแต่ไม่มีของบริษัทยาที่เราสั่งมากินนะแพงขนาดไหนเขาก็ไม่เคยติดตามมาดูนะ
อันนี้เป็นยาที่รักษาที่ไปหาหมออะไรมาใช่ไหมคะทั้งหมดเลย
ใช่ใช่เนี่ยอันนี้ก็ใช่
โหเยอะมากเลยนะคะนี่
ทิ้งไปมั่งก็มีนะเพราะว่ามันกินแล้วมันไม่หายไง
ค่ะ
ใช่หมดเลยเนี่ย อันนี้ก็สั่งมาเนี่ย
หนูเชื่อเลยค่ะที่บางคนเขาบอกว่ากินเป็นกระสอบกระสอบ
จริงก็เนี่ยมาจากโรงพยาบาลทั้งนั้นเลยนะ
ค่ะ
กินไม่เคยดีเลยอันนี้ชายาชาคลายประสาทนะ
ค่ะ
แล้วยาตัวเนี้ยเสียตังค์เองเลยนะเนี่ย ที่มันชอบชาชา
ค่ะ
กินแล้วก็เห็นเหมือนเดิมไม่เห็นรู้สึกว่าไงเลยเนี่ยอันนี้มา อันนี้กินอยู่แต่ตอนนี้ไม่ได้กินหันมากินตัวนี้ตัวเดียวก่อน
ก็หยุดยาพวกนี้ทั้งหมดแล้วก็มาทาน
ก็ใช่ไงก็เนี่ย
ยูโปรเฟกกับยูนิออยล์
เพราะว่าอันนี้เหลือ2 เม็ดเองแต่วันนี้ไม่กล้ากินไงกลัวของยังไม่มาไง
ค่ะอืม
เมื่อเช้ามันไงกินไปแล้วเนี่ยแต่เมื่อคืนนะกินอยู่
ค่ะ
เนี่ยดูสิเนี่ยดูตั้ง703กระปุก
ค่ะ
ส่งมาจาก ไอ้นี่เลยนะนครสวรรค์
อืม
เนี่ย ไม่ฮะไม่รู้เรื่องเลยนี่ก็เนี่ย
ค่ะ
ไม่เอาละไม่สั่งให้ยิบก็ย่อยแล้วเสียดายตังค์